ข้าคือนักศึกษา เสาะหาตำรานอกห้องเรียน ไม่ใช่วิชาขีดเขียน
สวัสดีครับผมนักศึกษาวิชาทหารวสันต์มีเย็น ตัวแทนนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนพรุพีพิทยาคม วันนี้ขอนำเสนอ แนวทางในการสอบ เข้าเป็นนักศึกษาวิชาทหาร และเชิญชวนน้องๆ ที่อยากเป็นนักศึกษาวิชาทหารได้ดูเป็นแนวทาง เชิญรับชมได้เลยครับ
เกณฑ์ทดสอบสมรรถภาพร่างกายเพื่อเข้าเป็นนักศึกษาวิชาทหาร หนึ่ง การทดสอบดันพื้น ชาย จำนวน ยี่สิบสอง ครั้ง ภายในเวลา สอง นาที หญิง จำนวน สิบห้า ครั้ง ภายในเวลา สอง นาที ลำดับที่สอง การทดสอบลุกนั่ง ชาย จำนวน สามสิบสี่ ครั้ง ภายในเวลา สอง นาที หญิง จำนวน ยี่สิบห้า ครั้ง ภายในเวลา สอง นาที ลำดับที่สาม การทดสอบการวิ่ง แปดร้อย เมตร ชาย ภายในเวลา สาม นาที สิบห้า วินาที หญิง ภายในเวลา สี่นาที
สิทธิที่นักศึกษาวิชาทหารจะได้รับ หนึ่ง การแต่งกาย เครื่องแบบนักศึกษาวิชาทหาร ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีปัจจุบัน สอง การยกเว้นตรวจเลือกเข้ารับราชการทหารกองประจำการ สาม การเข้ารับราชการทหารกองประจำการ สำหรับนักศึกษาวิชาทหารที่สำเร็จชั้นปีที่หนึ่งมีสิทธิ์เข้ารับราชการทหารกองประจำการ หนึ่งปีหกเดือน หรือร้องขอสมัครใจเป็น หนึ่งปี นักศึกษาวิชาทหารที่สำเร็จชั้นปีที่สองมีสิทธิ์เข้ารับราชการทหารกองประจำการ หนึ่งปี หรือร้องขอสมัครใจเป็น หก เดือน นักศึกษาวิชาทหารที่สำเร็จชั้นปีที่สาม สี่ และห้า มีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์การขึ้นทะเบียนกองประจำการและปลดเป็นกองหนุนประเภทที่ หนึ่ง สาม สี่ การเพิ่มคะแนนพิเศษ นักศึกษาวิชาทหารที่มีสิทธิได้รับการเพิ่มคะแนนพิเศษเมื่อได้เข้าโรงเรียนทหารตามข้อบังคับ ว่าด้วยโรงเรียนทหาร พ.ศ. สองสี่เก้าสอง คือ สำเร็จชั้นปีที่หนึ่งเพิ่มให้ร้อยละสาม สำเร็จชั้นปีที่สองเพิ่มให้ร้อยละสี่ สำเร็จชั้นปีที่สามเพิ่มให้ร้อยละห้า สำเร็จชั้นปีที่สี่เพิ่มให้ร้อยละหก สำเร็จชั้นปีที่ห้าเพิ่มให้ร้อยละเจ็ด
สิ่งที่ได้หลังจากเข้าเรียนนักศึกษาวิชาทหาร หนึ่ง สอนให้เราเป็นคนที่ตรงต่อเวลาและรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองณเวลานั้นให้ดีที่สุด สอง ไม่ว่าเราจะมีบารมีหรือยศถาแค่ไหน การอ่อนน้อมถ่อมตนย่อมเป็นสิ่งสำคัญเสมอ สาม การพูด สอนให้เรามีสัมมาคารวะในระหว่างการสนทนากับครูฝึกและเพื่อนนสทด้วยกัน สี่ การมีระเบียบวินัยสอนให้เราเป็นคนรู้จักว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดเพื่อนำไปพัฒนาหรือแก้ไขตนเองให้ดีขึ้น
ห้า การรักษาความสะอาด สอนให้เรารู้จักดูแลหรือรู้จักดูแลตัวเอง และสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบข้าง หก การตื่นเช้า ทำให้ตัวเองมีเวลาเยอะขึ้น เพื่อจะวางแผนและลงมือทำในสิ่งต่างๆในแต่ละวัน เจ็ด การนอนแต่หัวค่ำ เวลาตื่นมาจะได้ทำให้ร่างกายสดชื่น และพร้อมปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละวัน
แปด การเป็นจิตอาสาเป็นการฝึกให้ตัวเองรู้จักช่วยเหลือ และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น เก้า การเข้าสังคม เป็นการฝึกให้ตัวเองเปิดใจให้กว้าง เพื่อรับมิตรภาพใหม่ๆ สิบ การฝึก เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้จักความสามัคคี การร่วมลงมือทำทุกอย่าง ไปในแนวทางที่เหมือนกันและพร้อมๆกัน